พ่อจ๋าหิวยังหาอะไรกินไหม
มีอะไรกินบ้างอะแถวเนี้ย
โอ้ยเยอะแยะกินขนมดีกว่าเนาะ
รู้ใจนี่ลูก พ่อร่างกายกำลังต้องการหวานพอดี
พี่มุงพี่มิงไปสั่งอะไรให้พ่อกินหน่อยสิ
โอ้ยหนู มันจะต้องเดินตามหนูอะแล้วชื่อมุ้งมิ้งเปลี่ยนให้มันดูยิ่งใหญ่ให้มันสมเกียรติศักดิ์ศรีพ่อเป็นกำนันนะลูก
งั้น
เปลี่ยนเถอะ
อีบ้าใส่เสื้อเป็นลำวงร่วมสมัยเลย
งั้นเปลี่ยนพี่มุ้งก่อนแล้วกัน
สะดุดตาพ่อเผลอๆเดินไปจะสะดุดคนอื่นเขาด้วย พ่อไม่ชอบเหรอ
เอางี้เดี๋ยวฉันเปลี่ยนชื่อให้พี่เขาสองคนดีกว่าไหมพ่อ
ได้เลยครับคุณหนู
เอาให้มันดูหน้าเกรงขาม
มา
เป็นอะไรวะ
มึงอย่าด้วย มึงอย่าด้วย
มีใครมีอะไร
เข้ามาเลย
นี่
มึงต้องฆ่ากูก่อน มึงเข้ามาคุณหนูอย่าคุณหนูคุณหนู ดูผม
ลูกกูอ๋อครับ กูเป็นกำนัน ไม่มีใครกล้าหรอก
ผมต้องคอยดูแลครับผม
ไอ้นี่
เอาตั้งชื่อให้หน่อย
ตั้งชื่อหน่อยไอ้
มุงชื่ออะไรมุง
ดูจากนิสัยและ character แล้วให้พี่มุงชื่อนี้เหมาะมาก
ชื่ออะไรลูก
เล็กจ้องผสมพันธุ์
โอ้โห เล็กจ้องผสมพันธุ์
และไอ้มิ้งน่ะ
มิ้งแล้วครับคุณหนู
พี่มิงเนี่ยมันมีชื่อหนึ่งที่เหมาะกับเขามาก
ชื่ออะไรลูก
ชื่อว่า วงแขนแดนมรณะ
เฮ้ย วงแขนแดนมรณะ
ใช่
ชื่อนี้มันน่ากลัว
เปล่าเหม็น
หนูรู้ได้ไงอ่ะ
แขนด้วยครับคุณ
เอาจริงนะตอนแรกอะน้องแพงก็นึกว่าคนอื่นพูดเล่นพี่แต่ว่าหนูอะไปทำงานที่เชียงใหม่แล้วได้ยินเสียงเขาลือเขาอ้างว่าพี่จักรแล้เหม็นมากแล้วพอแบบมารายการนี้ก็แบบจริง
ก็เลยเชื่อเพราะเขาลือกัน
ไม่ลือเพราะว่าตั้งแต่ซีนแรกละ
ไปพูดพี่อย่างนั้นพี่เขาเสียหายนะเนี่ย
จริงๆมันผ่านกันได้มึงไม่ต้องย้ำเลยเบิร์ด มึงมาขยี้ทำไม
ไม่ใช่หนูไปเล่นอย่างนั้นไม่ได้พี่
ไอ้พวกนี้กระซิบใช่ไหม
ยืนหน้าชาเลย
ไม่ช้า
ไม่ต้องกระซิบเพราะว่ามันได้กลิ่น
แพงไม่เอาแพงอย่าเล่นอย่างนั้นเดี๋ยวพี่นุ้ยอาย พูดเล่นใช่ไหมลูก
อย่า คุณอย่ามาแตะต้องคุณหนูของผม
ไม่ได้แตะ
ผมเตือนคุณแล้วนะ
ไม่มีหยอกเล่นหยอกเล่น
โอ้โหพี่นุ้ย
อะไร
แตะผ่านเสื้อนะพี่โคตรเหม็นเลย
เอาไหมมึงกล้าสาบานไหม
ฮะ
ให้บ้านมึงไฟไหม้เอาไหม
อ่ะผมกล้าพี่ อ่ะ เอาจริงๆอ่ะผมยอม
ทำไมถึงกล้าสาบานในบ้านไฟไหม้
อะไรฮะ
ทำไม
ไม่ไปเจอพี่เช่าเขาอยู่แพม